ป้าตกงาน
อ๋อ
แก่แล้วไม่ตกงาน
นี่นะครับเมื่อกี้อ่ะฟิล์มอ่ะขับรถผ่านมาแล้วเจอป้าท่านหนึ่งอ่ะครับเขากำลังเก็บขวดที่ถังขยะไปขาย ซึ่งฟิล์มอ่ะอยากนำซาลาเปาไปให้เขาได้ทาน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาได้ทานอะไรแล้วหรือยังเดี๋ยวเราเอาไปให้เขากันเลยนะครับสวัสดีครับทานอะไรยังครับ
เอาอะไรมาให้เหรอ
ซาลาเปา
ป้าไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่เป็นไรเอามาให้ฟรีมาจากตี๋เล็กซาลาเปาร้านอยู่ตรงนี้เองครับ
ขอให้เราให้รวยนะ
นะครับยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหม
ดี อย่าง
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ของถูก
ของถูกใช่ไหม
หาเงินน้อย
อืม
เขาเห็นป้ามีสเปคคนไม่ค่อยให้อะไรเขาให้คนที่เดินเดินมากกว่า
อ๋อ
ของพวกนี้มันจะถูกนะพวกของแพงมันจะแพงมันหาไม่ได้
อืม
ป้าตกงาน
อ๋อ
แก่แล้วไม่ตกงาน
<laughs>
ของพวกเรา
ได้ครับเอามาให้เลย
แจกคนเฉพาะคน
ใช่ใช่
ได้บุญนะ
มาช่วยเหลืออยากช่วย
ได้บุญนะ
ทุกคนอยากให้ได้กินของอร่อยอร่อย
ถ้ามีจะแวะไปซื้อ
ครับ ขอบคุณนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้ขายดีๆนะ
ครับขอบคุณนะครับทานให้อร่อยนะครับผม